หาใหม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาบูชากองบุญนำย่าเพิ่นเนาะ
เอา สาธุ อนุโมทนา แม่นไผล่ะบูชากองบุญ
สาวเอิง สาวเอิงพร้อมกับญาติพี่น้องเพิ่น
อนุโมทนาบุญนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธา แม่ออกเอิง โยมเอิงเนาะ
แม่น
อยู่ทางมุกดาหาร
โดย
ครอบครัว บูชากองบุญคือกองอัฐะจำนวนเจ็ดกอง ก็สาธุอนุโมทนา แต่วันที่ 24 เพิ่นก็สิได้ทอดถวายบ่
แม่น
สาธุอนุโมทนา บ่จักเว้าคือกัน
<laughs>
อนุโมทนาบุญนำ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ
สาธุ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา พู้นแหละ มื้อเห็นหน้ากันพู้นแหละ จั่งสิปล่อย
<laughs>
ไปเบิ่งกองบุญ
อาจจะหัวหยองพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีหน้ากล้องหน้าจอ
เอ้ย มาพ้อกัน
มาพ้อกันมาแต่บูชากองบุญกับป้าดำ แต่ว่าถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งหน่อยเดียวแล้วคุยกันเพลินบัดนี้ คุยกันเพลินๆ แล้วก็มันบ่สะดวกแน่เอื้อย เป็นหยังสิบ่สะดวก มานำทางน่ะ เขาผัด เขาเฮ็ดครัวนะหั่นน่ะ รถดินไง่ง่อง รถจังแม่นหยังแม่นยา แก่ถึงท่านอยู่ท่านอยู่ ผัดขับรถลงห้วยบัดนี้
ไผขับให้
เฮาแหละขับ ป้าดำก็ย่าง ลงโกนห้วยนะ เขาเจ้าเฮ็ดครัวอยู่บ้านศรีสว่างนะ เฮ็ดครัวบัดนี้ทางมันรถใหญ่เที่ยวเนาะ มันก็ไง่ง่อง บ่เห็นหุ่งเห็นเฮือง ขี้ฝุ่นเข้าหูเข้าตา โอ้ย ก็เลย โอ้ย บ่ถ่าย เซามาถ่ายอยู่เฮือนพุ้นแหละ ไปถ่ายหน่อยหนึ่งให้เพิ่นเห็น ไปบูชากองบุญน่ะ เจ็ดกอง กองละ 500 ก็ 3,500 เนาะ
แม่น
บ่ได้ให้เพิ่นฮู้จักดอกพี่น้อง เพราะใส่ซองไว้ ครูบาบ่ได้เฮ็ดเงินดอก ใส่ซองไว้ แล้วก็อยู่ในหั้นเฮาก็บ่ได้เว้านะเอื้อย ใส่ซองแล้วก็ใส่ขันห้าบูชาโลด ให้ป้าดำบูชาให้ แล้วก็สิมาเว้าอยู่ในคลิปนี่ล่ะว่าเป็นเงินเท่าไหร่ 3,500 3,500 บาท บูชากองบุญเจ็ดกอง พุ้นแหละ มื้อบุญมื้อเตรียมพุ้นแหละ มื้อเตรียมวันที่ 23 เฮาสิไปเตรียม คันไผสะดวกก็ไปนำ สละกำลังเหื่อแฮงไปเฮ็ด ไปทำ ใบตองหยิบขันบักเบงเนาะ เว้าตามฮีตคองประเพณีบ้านเฮานะ คันกองบุญมันมีขันบักเบงอยู่อันสี่ขาเม็งเนาะ
แม่น
สี่ขาเม็ง เม็งก็คือเตียงนอนนั่นแหละพี่น้อง เตียงนอนครูบาอาจารย์นั่นแหละ แต่จักนอนได้หรือบ่ เม็งคู่มื้อนี่บ่คือเม็งตะกี้ จักเม็งตะกี้ดีแท้ๆ ใด แต่ว่าเม่งเดียวนี่จักนอนได้หรือบ่
สบายดีลูก
สิคือสิบ่ค่อยแข็งแรงปานใดซ่าเห็นแนมเห็นเม่งนี่
สบายดี
เอาใช้ลูกใช้ใช้
สบายดีป่าลุง
โอ้ยเอาใหม่
อ๋อสบายดี
เอาใหม่ลูกสบายดีก่อน
สบายดี ป่าลุง
เด้อ
บักห้ามสิไปบักห้ามสิไปหาอยู่บ่พระอาจารย์จอยครูบาจอยไปบ่ลูก
ไป
คิดฮอดอยู่บ่
จิ ฮอด
คิดฮอดแห้งบ่
ฮอด แห้ง
เป็นตาเสือ คิดฮอดแห้งบ่
แห้ง
ใหญ่มาสิไปบวชบ่
ไหนว่า จะไปบวช
อุ้ย
เอ้ยแม่นบ่
ป้าสิไปทำบุญอยู่วัดครูบาจอยบักห้ามสิไปนำบ่
จะไปนำ
ไปนำบ่ลูก
ไปนำ
โอ้บักห้ามกำหูเด้อกันสิไปนำเด้อ
กับพ่อ
กำหูเด้อลูกเด้อ ป้าเอิงสิมา ป้าเอิงสิมาป้าเอิงอยู่มุกดาหารสิมา บักห้ามแต่งตัวหล่อๆเด้อ ไปหลัดป้าเอิงเด้อป้าเอิงสิมายาม
โดยสิ
โดย
บ่เคยเห็นป้าเอิงดอกป้าเมาก็บ่เคยเห็นคือกัน หักคุยกันในโทรศัพท์พี่น้อง
บักหนึ่งบักเห็น
เว้ย
บักหนึ่งอยากเห็น
บักหนึ่งอยากเห็น
บักหนึ่งบักเห็น
บักหนึ่งบ่เคยเห็น
บักหนึ่งบ่เคยเห็น
บักหนึ่งอยากเห็นบักหนึ่งบ่เคยเห็นบักหนึ่งอยากเห็นป้าเอิงบ่ลูก บ่
เห็น
เออผู้แรกมือบุญผู้แรกสิเห็น
เห็น
ว่าเป็นแต่แท้ มื้อนี้ป้าเมา อากาศมันเปลี่ยนเลยสุขภาพบ่ดีเจ็บคอ เจ็บมาเลยนี่
เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว
เออเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวช่วงน่ะก็อันนี้ไข้ ลูกโนบอกก็เอิ้นนั่น ช่วงนั้นเด้เอ้ยช่วงแล้วงานนะของไผ่นะ ช่วงแล้วงานเออช่วงแล้วงานนะของไผ่บัดนี้ฮักกะเศร้า
ช่วงแล้วงาน
เศร้าอากาศเป็นมาหนาวหนาว หมายบางคนก็บ่อาบน้ำความหนาว อย่าบอกนะปานวดบ่อาบ
โอ้ยข่อยอาบมื้อละ3บวย3โอ
อีหลา
ข่อยหนาวแห้ง
บางคนก็บ่อาบอาบแต่กลางเว้นเลยอย่าสิว่าแต่บางคนป้าเมานี่แหละ อาบมื้อน่ะ
3 โมงน่ะข่อยอาบไว้แล้ว
ไม่อาบแต่กลางเว้นมื้อน่ะปฏิเขานอนบ่อาบเพราะมันนะมันสิสะบั้น
เหนียวคันบ่อาบ
ล้างตีนล้างหยังก็ขึ้นนอนบ่ได้เอื้อยมันเฮาต้อง เสี่ยงในสุขภาพนี่ บ่ได้เหนียวของเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียก เฮาเมื่อยเฮาซึม
เวลา นอนน่ะเขาบ่ได้อาบแล้วสิเหนียวอาบไว้3โมงบัดนี้ บัดยามน่ะอาบพอลวก
ปกติมันก็บ่แล้วดอกนอนดึกก็อาบดึกนอนตี 1ตี 2ก็แม่นอาบตอนนั้นนะ แต่ว่ามันอ่อนเพลียเปียลอยแห้ง นอนก็นอนแบบบ่ม่วนน่ะปานใดหั่นแหละ
คันแต่ยิงไอ้หนีเนาะ
แม่นหักคันลูกมายามเช้าต้องอาบเลยเด้อบัดนี้ ลูกก็แม่นอาบน้ำยามเช้านะแม่นแหละคันอาบแต่เช้าๆนะ คือเพิ่นบ่ได้อาบน้ำกลางคืนเฮ้อ อันเว้าถึงกองบุญน่ะ มีแต่เฮาไปมัด ธูปอันมัดเทียนมัดดอกไม้ใส่
อืม
แล้วก็หยิบขันบักเบ้งเอื้อยแล้วก็ของใส่บาตรนะเฮาแต่งไว้แล้ว ของตัวป่อนบาตรกองบุญนะบัดนี้ก็
อืม
ศรัทธาเพิ่นสิเอามาเสาเอิงเพิ่นสิเอามาเป็นต้นกองบุญน่ะเด้
อืม
แล้วก็อยากเพิ่มเติมหยังจึงเอามาเพิ่มน้ำลังหั่นเด้เอื้อย
อืม
พวกอันนี้เฮาเฮ็ดถาเพิ่นอันกับอาหาร
อืม
ถวายเพล เว้ากันนะว่าพระ หกองค์ แต่ว่าวันนี้แหละปะท้องบ่มาตั้งบุญ แต่ว่าเพิ่นสิไปครบบ่หรือจังใดหยังวะ แต่ว่ามนต์หกองค์ ครูบาเพิ่นว่าโอ้ยฝนก็เป็นบ้านอนเพิ่นว่าแบบว่าอ่อนเพลียนะแล้วบ่ได้เบิ่งลงลาวว่ะ
อืม
ลงเพิ่นมามนต์เลยก็หับคันเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าต้องแล้วของอัน ชุมเฮาก่อนของชาวเอิงก่อน แล้วกิจตัวนั้นจึงมากิจตัวนี้เพราะว่าตัวนี้คันเอากระดูกกระทามันก็บ่ายเนาะ
อืม
ตอนบ่าย
อันนั้น เพิ่นสิตั้งมือใดบ้านเฮานี่
ตั้งมื้อวันที่24หั่นแหละ
โอ
มื้อเดียวกับ้ซุมเฮาสิไปนี่
อืมอันนั้นมื้อที่เฮาทอดทาน
มื้อซุมเฮาทอดทานล่ะเขาเจ้าตั้ง
อืม อืมเขาจะตั้ง
บัดมื้อเขาเจ้าทอดทานน่ะวันที่ 25ก็พอดีบุญนะเฮาน่ะแล้วมื้อนี้แล้วก็สิมาเฮือนปะทองอีก
อืม อืม
มีแต่บุญยังวะ ช่วงนี้นะ มีแต่บุญก็ดีแหละเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นความดีความงามแหละบุญ เฮ็ดเอาพอมีโอกาสพอได้เฮ็ดมีผู้พาเฮ็ดพระธรรมก็เฮ็ด
แม่นพวกมันยังมีชีวิตอยู่
คันว่าบ่มีผู้เฮ็ดก็เฮ็ดได้ส่ำเฮาเฮ็ดนี่แหละใส่บาตรหยาดน้ำไปซะแหละ แล้วก็ ทานเล็กๆน้อยๆคันเฮาเองก็ คันเป็นสีใหญ่ๆแน่ก็เป็นสะพานบุญนี่แหละแต่งนั่นแต่งนี่ ก็
ป้านวลน่ะมีสำได้กระทานสำนั้น
แม่นคือกันนั่นแหละเอื้อย เมื่อวานนี่ก็ ไปเนาะมื้อนี้ก็บุญแน่งแหนงแน่งมาแต่เช้าๆพุ่นบุญน่ะจักบ้านใดเอื้อย
อืม ว่าในฟัง
เฮ็ดศาลาใด
แม่น ว่าในฟังจึงก็ใส่อันนั้น
จำพ่อจึงมาแต่เช้า
20 บาท จึงใส่อัน
เฮาบ่ได้โม้เช้านี่เป็นหยังจึงบ่ได้โม้ ว่าขออนุญาตมันบ่ทันฮอดอีหยังซ้ำแต่เช้าๆพุ่น
อืมแต่เช้า
มันเช้าอีหลีเช้า หักกะยาดอกเนาะเว้าพื้นว่าท่านก็ท่านเลยนี่แต่คือว่าแหละคนละโบะพี่น้องอันนั้นมันเส้นทาง
อืมอ่ะทาน
เมื่อวานนี่นะ มื้อนี้พัชรานี่
อืม
โอ้ยบ้านติดกันมันบ่หลาบ่ช่วยดอกมีโอกาสเฮาก็ไป ใกล้ๆนะ
แม่น
บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละมึงดูหลาน <coughs> คือสิไข่นี่ ก็สิกินหยังเนี่ยกินยาไหวบ่กินยาหลับแห่งสิในจ้ะ มันเป็นหอนออกหอนเบิดกกหูนี่เอ้ยบู ให้น้องบูม
ต้มน้ำขิงกิน
น้ำคิงบ่
อืม
น้ำคิงก็มีได้ส่งกินสิเบิดทงละฮะ โอ้หักทิ้งหัว
บ่ต้องบุบุบ่ว่าต้มน้ำขิงกิน
หูบ้าไปเลยใด
บุบุบ่ว่า
หูบ้าบ่ว่าโอ้ยให้สุขภาพให้บุญรักษาพี่น้องให้สุขภาพแข็งแรง ให้มีแต่ภาวนาแต่เฮ็ดไปแต่ละเทื่อละเทื่อนะโอ้ยให้ผ่านพ้นเด้อว่าสุขภาพ ให้พ้นได้ว่าอย่ามาวัดกองดองละแล้วแล้วว่า ค
พ้นอยู่ดอกป้าเม้าก็เคยทำลายอยู่
ลิปกันยาว ทำลายอยู่ โทษคลิปนี้สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเว้าเรื่องบุญเรื่องหยัง
อืม
ปานวนคันอันเจ้าอันนั้นก็ซอยเฮาได้ก็ตองแหละ
อืมเข้าใจอยู่ดอก
เฮาบอกแล้วบ
แม่น
อกอะไรว่าให้ไปขออันแน่เด้อ
อืม อืม
กล้วยเท่านี้อยู่แน่ ขอน้ำยาพอในวัดนะ
อืม <laughs> อืมงามดีนะ
อ้าว งามนะฮะนะ
อืม
พอมันบาง
อืม
อาสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เว้าล่มกันเรื่องบุญ พอกันคลิปหน้าโชคดีมีความสุขบ่สุขทุกคน
สบายด
สบายดีี